สวัสดีจ้าพี่พ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเด้อจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ข้าวก้อนเสร็จแล้ว
อืม
แหนมเห็ดเมื่อวานนี่ก็เป็นแล้วจ้ะนี่เป็นแล้ว คั่นเองมันเลยบ่สีแดงเด้อจ้ะแหนม นี่ เดี๋ยวนะปอกให้ดูก่อนนะ
อืม
นี่จ้ะหอมห่วยห่วยพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วย เลิกงานมาพี่น้อง ทำมื้อนี้จัดเลยข้าวยำแหนม อยากพี่น้องนี่มี
มี พริก
พริกทอดใบมะกรูดทอด ถั่วลิสงพี่น้อง
อืม
พริกขั่วตำเองพริกทอดนี่แหละจ้ะ หนังหมู
ครับผม
มะนาว 2 ลูก แหนมพี่น้องปอกแหนมให้มันแล้วกัน แหนม นี่จ้ะนี่ก็ข้าวยำเฮ็ดแล้วเลิกงานมาแล้วเฮ็ด ส่วนผสม ขิง มะกรูดซอย หอมแดง หอมขาวหอม ขาว หอม เขียว สะระแหน่น้องผักกินกับมีนี่จ้ะ
ครับ
นี่ ลาดิสลี่สลัด สะระแหน่เหมือนเดิมโอเคพี่น้อง ลงมา ขยับลงมาหน่อยเนี่ย เฮ็ดให้เห็นเลย มันสุดตรงคน โอ้ นั่นละ นี่น่าจะ ทอด ผสมใส่ ผง มะพร้าวเนาะจ้ะผงมะพร้าวแห้งเนาะพี่น้องผงมะพร้าวแห้งแล้วก็รสดีจักน้อย แล้วก็ พริกแกงนะจ๊ะพริกแกงเผ็ด พริกแกงแดงพี่น้อง มาลง ชิม เดี๋ยวให้บ่าวสวิตชิมให้อีก
ซิมอีก
เดี๋ยวเอาช้อนก่อนค่ะ เดี๋ยวสาวอุดร
อืม
ยกมาใกล้ๆนี่คน
อืมเบิ่งพี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บ หิวข้าวหิวข้าว Bao Swiss.
ชิมอีกจ้ะบ่าวสวิตชิมอ่ะ สาวอุดรป้อน
อืม ดีดี
อีหลีบ่
อีหลี
อย่าตัวพี่น้องเด้อ อย่าตัวพี่น้องเด้อคุณไส้ เปรี้ยวได้ยัง โอเคยัง โอเคเนาะ
โอเคพี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มาบาดนี้ มากิน ข้าวยำนำกันพี่น้องข้าวยำแหนม
อืม
จ้ะ ข้าวยำแหนมยั่วๆพี่น้อง บ่าวสวิตก็กินเด้อจ้ะ เอาตักให้บ่าวสวิตก่อน เดี๋ยวเอาพริกออก
อืม
พริกนี่โชว์ซื้อดอกพี่น้องเอ้ยบ่าวสวิตแล้วบ่กินนำ นี่มาใส่จานสาวอุดร อ่ะยกจานมาคุณไซมอน มาเด้อจ้ามาเด้อยั่วๆ เดี๋ยวให้สุดบ่าวสวิตเอาไปให้เบิ่ง สาวอุดรขออนุญาตอัน สีผสมอีกจักหน่อย
โอเค
นี่
คุณครับ
บ่าวสวิตเอาให้ดูเลยค่ะ
อืมหอมหอมหอม
หอมหอมเครื่องเนาะพี่น้อง อ่ะบ่าวสวิตโชว์ให้พี่น้องเบิ่งน้ำอีก มาเด้อพี่น้อง อันนี้ของบ่าวสวิตเด้อจ้ะวันนี้สาวอุดรเด้อพี่น้องบัดนี้
อืม
กันเฮ็ดให้บ่าวสวิตมันอ่อนพี่น้อง ขออนุญาตจักหน่อย มาจะมา นี่ นี่จ้ะพี่น้อง เอาให้มันเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆจ้ะ
โอ้
ใส่บักนาวอีก Sao Udon ฉันกินรสจัด
กินข้าวแซ่บ
มาได้จ้ะ ก่อนจะกินกับฝากช่องในคุณเซมอน นี่จะผักของเฮา
อืม
ผักผักผักลบกล่องกันเนาะ นี่จ้า
อืมแซ่บ
มาเด้อมาเด้อบ่าวสวิตเราแซ่บแซ่บแล้ว พี่น้อง เผ็ดเผ็ดยั่วๆจ้ะของ Sao Udor แซ่บพี่น้อง
อืม กินเบียร์ด้วยกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เบียร์พี่น้อง มันเข้ากันกับ
เป็นเบียร์ปานาชพี่น้อง
เป็นเบียร์ผสมสไปซ์
อือฮึ
มามาพี่น้อง มากิน กินนำกันจ้ะ ให้กินสมอยากพี่น้อง อยากกินหลายจ้ะ ไม่ได้กินโดนละ กินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คุณจะมั่น เลสเซมา
อืม อันนี้เป็นยัง
อิงเหรอ
<coughs> Ingwer.
จับ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆของเขาดอก
<laughs> กินได้ไหม เผ็ด
ไปนั่นกับเผ็ดแล้ว นี่ก็ผัก ผักด้วย เอาไปแล้ว ตรงนี้ก็ผักมันพี่น้องเผ็ดๆ แซ่บหลาย มาเลยจ้ะ แซ่บมื้อนี้บ่มีแนวบอก สถานการณ์ ปกติที่ทำงาน ภายในโควิด
ดี
Die Frau ist wieder gesund.
Okay. Aber bin negativ.
Bin leicht.
Okay. Hm.
Am Freitag ist leicht.
<clears throat> บ่เป็นอยู่ Quarantäne.
Quarantäne 2 Tage.
โอเค อีกหนึ่ง
Gestern ist fertig.
อีกสอง
โอเคนะพี่น้อง เป็นจอ วิดีโอมันยาว โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์เด้อจ้ะเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ